บทที่ 6 สไปร์มีไว้สำหรับอวด ที่ห้องโถงด้านหน้าของ S Pride Free Range Center นี่คือหนังสือคู่มือการเลี้ยง Wood Element สไปร์รุ่นเยาว์ค่อนข้างคล้ายกับในหนังสือเรียนของคุณเลย 555 ไม่ต้องกังวลมากเกินไปสไปร์เป็นสัตว์วิเศษและเลี้ยงง่าย อาหารของพวกมันก็หลากหลายเช่นกัน ไม่จำกัดเฉพาะเนื้อสัตว์หรือพืชเท่านั้น แน่นอนสถานการณ์ข้างต้นเป็นเพียงการรักษาสไปร์ให้มีชีวิตอยู่เท่านั้น พนักงานพูดในขณะที่เขาหยิบคู่มือผลิตภัณฑ์ออกมา เพียงแค่ให้อาหารธรรมดาจะทำให้สไปร์ค่อยๆสูญเสียศักยภาพของมันไปหากคุณต้องการทำให้ S Pride Trainer เป็นเป้าหมายของคุณคุณต้องเสริมสไปร์ด้วยสารอาหารที่มากขึ้น เขาเปิดคู่มือชี้ไปที่อาหารสไปร์ประเภทหลากหลายประเภท และกล่าวว่าผงหยกประกอบด้วยพลังทางจิตวิญญาณที่สไปร์ต้องการสำหรับการเติบโตสำหรับผู้ธาตุไม้เราขอแนะนำผงหยกหอมมรกตผงหยกไผ่เขียวผงหยกหยกมรกต มุมตาของซูฮาวอกระตุก แม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วแต่เมื่อเห็นราคาของผงหยกเขาก็ไม่ได้ที่จะตกใจกับราคาของมัน มีผงหยกหลายประเภทแต่สามารถจำแนกได้คร่าวๆเป็นผงหยกระดับปฐมภูมิและผงหยกระดับกลาง ซูฮาวอจัดหมวดหมู่ตามราคา หีบเล็กๆของผงหยกหอมมรกตมีราคาอยู่ที่ 599 หยวนมีทั้งหมด 24 กล่องเล็กภายในผงหยกแต่ละกล่องเป็นเพียงปริมาณที่สไปร์สามารถดูดซึมได้ในมื้อเดียวและสไปร์ก็เหมือนมนุษย์ก็กินอาหาร3มื้อต่อวัน ซูฮาวอคำนวณคร่าวๆและจะมีค่าใช้จ่าย 2,250 หยวนต่อเดือนครอบครัวธรรมดามีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ ผงหยกหอมมรกตเป็นเพียงผงหยกธรรมดาที่มีพลังจิตวิญญาณอ่อนแอและมีราคาแพงมากแล้วสำหรับผงหยกคุณภาพสูงนั้นจะต้องมีความมั่งคั่งในครอบครัวหรือจะเป็น S Pride Trainer ตัวจริงจึงจะสามารถซื้อได้ หลังจากหดตัวสไปร์เติบโตเร็วมากและเช่นเดียวกันพวกมันต้องได้รับสารอาหารเพิ่มเติมไม่อย่างนั้นซูฮาวจะสามารถเข้ามหาวิทยาลัยเอสไพรได้อย่างไรหลังจากผ่านไป1ปี การลงทุนที่จำเป็นต้องทำดังนั้นซูฮาวอจึงซื้อผงหยกไผ่เขียว3กล่องซึ่งเป็นผงหยกระดับหลักราคา 599 หยวนการป้อนผงหยกระดับกลางมูลค่า 2,999 หยวนให้กับทารกตัวใหม่นั้นค่อนข้างจะแพงเกินไปการฝึกสไปร์เบื้องต้นยังคงต้องใช้เงินในด้านอื่นๆแน่นอนว่าเป็นคุณพ่อซูที่จ่ายบิลในตอนท้ายเงินค่าขนมของซูฮาวอเองยังไม่เพียงพอสำหรับสิ่งแปลกประหลาด ราคาแบรนด์ของทารกตัวใหม่อยู่ที่ 180,000 หยวนและผงหยก3กล่องเล็กคือ 1,797 หยวนไม่มีส่วนลดแม้แต่1หยวนตระหนี่ จุลภาคการเป็นนักเรียนสไปร์สตรีมมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งในวันที่ 1 สิงหาคมกระแสศิลปะธรรมดาและนักเรียนมัธยมปลายสายวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เริ่มเข้าโรงเรียนแล้วและกำลังจะเผชิญกับความหายนะจากมหาสมุทรของคำถามสอบแต่นักเรียนสตรีมสไปร์ได้รับอนุญาตอีก 10 วัน สำหรับพวกเขาที่จะปลูกฝังความผูกพันทางอารมณ์กับสไปร์ นอกจากนี้ยังทำให้แน่ใจว่าหลังเลิกเรียนสไปร์ของนักเรียนทุกคนจะมีวัยผู้ใหญ่และพร้อมที่จะเริ่มการฝึก พ่อแม่ของซูฮาวออยู่ที่ทำงานและซูฮาวออยู่บ้านคนเดียวโอ้ตอนนี้อยู่บ้านกับลูกไหม มันกำลังรอที่จะได้รับอาหาร Google มันคลานไปตามขาโต๊ะอาหารข้างหนึ่งบนโต๊ะกระแทกที่กล่องชาบนโต๊ะและกล่องก็ตกลงมาทันทีด้วยเสียงกริ่งแต่ฝายังปิดแน่นอยู่ Google Google Silkworm Baby ไม่สามารถเปิดฝากล่องใบชาได้มันจึงรู้สึกกระวนกระวายใจในทันทีและโทรหาเขา ฉันเคยพูดไปแล้วว่าใบชาไม่ได้มีไว้กินดิบซูฮาวอต้มน้ำร้อนและกรองชาหนึ่งถ้วยก่อนเทถ้วยที่สองลงบนจานพิเศษสำหรับ Silkworm Baby กลิ่นหอมของชากระจาย Silkworm Baby ไม่สนใจความร้อนเอนตัวพิงจานและเริ่มดื่มโดยการดูด ซูฮาวอค่อยๆชงชาขนาดใหญ่ให้ตัวเองแล้วจิบ เขาถอนหายใจสไปร์เลี้ยงง่ายแน่นอนคนขายไม่ได้โกงฉันหลังจากดื่มชาของมันแล้ว Silkworm Baby ก็รับสายอย่างสบายใจและร่าเริงมากมันกระโดดจากโต๊ะเข้าไปในอ้อมแขนของเขาแล้วมันก็ดึงเสื้อผ้าของเขาและคลานขึ้นไปบนหัวของเขา คุณดูหนักขึ้นและอ้วนขึ้นเล็กน้อยดูเหมือนแมวอ้วนที่เริ่มมีน้ำหนักขึ้นตามร่างกาย ซูฮาวอถือมันไว้และลงไปจิ้มที่ด้านข้างมันนุ่มและนิ่มมันทำให้เกิดเสียงไม่พอใจจาก Silkworm Baby Google ดังนั้นซูฮาวอจึงเอื้อมมือออกไปและลูบมัน สะดวกสบาย Silkworm Baby กลอกตากระโดดขึ้นไปบนโซฟาและเหยียบบอลรีโมทคอนโทรลมองดูภาพที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแม้ว่า Silkworm Baby จะไม่เข้าใจแต่ดูเหมือนว่ามันน่าสนใจมาก2-3 วันแรกหลังจากการทำสัญญาเป็นช่วงเวลาที่สไปร์เติบโตเร็วที่สุดหลังจากที่สไปร์เข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วก็สามารถเริ่มการฝึกง่ายๆได้สไปร์เด็กตัวไหมข้อมูลพื้นฐานธาตุไม้เวทีเยาวชน 96% เป้าหมายในสัญญาซูฮาวอรายละเอียดความสูง 0.11 เมตร น้ำหนัก 2.3 กิโลกรัมร่างกาย 2 พลังวิญญาณ 3 ลักษณะรักษาอัศจรรย์น้อยกว่าคลิกเพื่อดูมากกว่า เรียนรู้ทักษะเฉพาะไม่มีบทนำละไว้300คำ หมายเหตุละ50คำวิวัฒนาการแผนการเพาะปลูก 1. การเพาะปลูกขั้นพื้นฐานปลดล็อกด้วยคะแนนสติปัญญา15คะแนน 2. การเพาะปลูกเพิ่มความเร็วปลดล็อกด้วยคะแนนสติปัญญา 30 คะแนน 3. การเพาะปลูกเสริมความแข็งแกร่งปลดล็อกด้วยคะแนนสติปัญญา 30 คะแนน 4. การเพาะปลูกเสริมสมรรถภาพทางกายภาพปลดล็อกด้วยคะแนนสติปัญญา 30 คะแนน 5. การเพาะปลูกเสริมพลังวิญญาณปลดล็อกด้วย 60 คะแนน Intelligence 6 ไม่ตรงตามเงื่อนไขการปลดล็อกหลังจากปลดล็อกข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับสไปร์แล้วเขาก็พบกับเงื่อนไขในการปลดล็อกแผนการเพาะปลูกซูฮาวอไม่รู้เพียงว่าเงื่อนไขการปลดล็อกของแผนเบื้องหลังเป็นอย่างไร เพียง 26 คะแนนความฉลาดเป็นเวลาหลายวันแล้วตั้งแต่เขาทำสัญญากับ Silkworm Baby แต่ความเร็วในการได้รับคะแนน Intelligence นั้นช้ากว่าการเริ่มต้นอยู่แล้วคะแนน Intelligence ที่ได้รับจากหนังสือมีจำกัดตอนแรกเขาจะอ่านคร่าวๆและได้รับความรู้ใหม่ๆและคะแนนความฉลาดมากมายอย่างไรก็ตามในปัจจุบันเขาจะอ่านหนังสืออย่างละเอียดแต่จริงๆแล้วได้คะแนน Intelligence น้อยลง ถ้าเขาศึกษามันต่อไปแม้ว่าเขาจะจำความรู้ทั้งหมดได้มันก็จะไม่มีคะแนนความฉลาดอีกต่อไป แต่ข้อมูลบางอย่างต้องจำไว้สำหรับการสอบซูฮาวอมองขึ้นไปบนเพดานสีซีดและรู้สึกพูดไม่ออกขณะที่ต้องมองไปที่เพดาน เขาหยิบโทรศัพท์ออกมากลุ่มแชทในชั้นเรียนของเขามีความเคลื่อนไหวมากเมื่อเร็วๆนี้ พูดให้ถูกคือผู้ชายพวกนั้นอวดสอบไรทำให้เพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆที่ไม่ได้รับสไปร์อิจฉา ซูฮาวอยุ่งอยู่กับการปลูกฝังความผูกพันทางอารมณ์กับลูกหนอนไหมในทุกวันนี้และลืมข้อความในกลุ่มเขายังรู้สึกผิด เฉินฉีดูช้างหินตัวน้อยของฉันสิทุกวันบนผงหยกมันชอบแทะสิ่งของหินใดๆโต๊ะหินที่บ้านของฉันถูกแทะเข้าไปในภาพภาพภาพ เจ้าเจียเจีย AHHS ช้างหินตัวน้อยน่ารักมากแม้แต่หน้าตาตอนแทะโต๊ะก็ยังน่ารัก สมาร์ทคิดทางคนผิวเผินสนใจแต่รูปร่างหน้าตาเท่านั้นเหตุผลที่ช้างหินน้อยกลายเป็นสไปร์มือใหม่ที่ได้รับความนิยมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรูปร่างหน้าตาของมันที่สำคัญคือมีนิสัยอ่อนโยนน้ำหนักของมันมีข้อได้เปรียบอย่างมากในการต่อสู้ระยะแรกและเป็นสไปร์ประเภทป้องกันเปลือกหินที่มีลักษณะเฉพาะของมันสามารถลดผลกระทบด้านลบได้มากมาย กูยูอันหยวนนอกรีดดีพอที่สไปร์สามารถทำตัวน่ารักได้ ซูฮาวอเลื่อนขึ้นเพื่อเรียกดูประวัติการแชทก่อนหน้านี้ในบรรดาเพื่อนร่วมชั้นหลายคนของคลาสเอที่ใช้เอสไพรสตรีมผู้สัญญาของโจยูเซ่คือบับลิงสควิตมารุโอมี่ทำสัญญา Green Bamboo Leaf ลิวเรนลิวเรน ทันใดนั้นซูฮาวอรู้ว่ามีคนแท็กเขาลิวเรนแอดซูเฮาไปที่ไหนในช่วง2-3วันนี้ทำสัญญาสไปร์แล้วหรือยังแสดงรูปภาพให้เราเห็นอย่างรวดเร็วโอ้ดูเต่าถ่านตัวน้อยที่ฉันเพิ่งได้รับสิ ลิวเรนภาพภาพแอดออลเฉินฉีเต่าถ่านน้อยแห่งธาตุไฟหนึ่งในผู้ธาตุห้าธาตุฉันไม่คิดว่าคุณได้รับมันจริงๆอิจฉา .jpg โจยูเซ่ nv.jpg มารั่วเมยอ nv.jpg ซูฮาวอขัดจังหวัดโซ่อย่าคิดว่าฉันอิจฉาจริงๆจริงๆแล้วฉันอิจฉาริษยาจริงๆ เขาลงรูปเด็ก Silkworm Baby กำลังดื่มชาอยู่2-3ภาพ การสนทนาในชั้นเรียนเงียบไปชั่วครู่และทันใดนั้นก็มีข้อความท่วมท้น น่ารักฉันต้องการที่จะถูมัน AHHS สาวในของฉันทนไม่ไหวแล้ว คุณเตรียมกระสอบแล้วหรือยังใครพร้อมจะร่วมทีมและขโมยสไปร์ รวมทีมและขโมยสไปร์ฉันเข้าไปแล้วร่วมทีมและขโมยสไปร์ฉันพร้อมแล้ว ซูฮาวอรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งตราบใดที่คุณเห็นว่า Silkworm Baby น่ารักเราก็เป็นพี่น้องกัน รอทันใดนั้นเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขามองดูชื่อของเพื่อนร่วมชั้นที่พูดอย่างกระตือรือร้นที่สุดอย่างถี่ถ้วนและที่จริงแล้วพวกเขาเป็นเด็กผู้ชายทั้งหมด ถ้านายเป็นผู้ชายนี่อะไรนะบทที่7แผนการฝึกอบรม ในไม่ช้าข้อความของกลุ่มก็ถึง99บวก ซูฮาวอออกจากระบบ ทำไมเขาถึงต้องการกลุ่มออนไลน์สไปร์ไม่สนุกพอที่จะเล่นหรือนิยายไม่ดีพอที่จะอ่านหรือไม่ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาก็สั่นอีกครั้งเขาเห็นว่าลิวเรนเชิญเขาเข้าร่วมกลุ่มที่ชื่อว่า First High Newbie Sprite Trainer Mutual Help Group นอกจากเฉินฉีและเพื่อนร่วมชั้นของเขาแล้วยังมีคนอื่นๆในกลุ่มอีกด้วยพวกเขาทั้งหมดเป็นนักเรียนของแอนซิตี้ First High ที่ทำสัญญากับสไปร์ หลังจากแสดงสไปร์ของพวกเขามาระยะหนึ่งแล้วในที่สุดพวกเขาก็ย้ายไปที่หัวข้อที่จริงจังมากขึ้น งูเถาวัลย์ของฉันค่อนข้างขี้เกียจมันพันรอบหน้าต่างกันขโมยของฉันเพื่ออาบแดดโดยไม่สนใจฉันทุกวันมีอะไรที่ฉันพอจะทำได้บ้าง ภูตธาตุไม้ดูเหมือนไม่เป็นไรที่จะอาบแดดนั่นน่าจะช่วยให้สไปร์เติบโตได้ใช่ไหมสไปร์สามารถเริ่มฝึกได้หลังจากเข้าสู่ช่วงการเติบโตแต่เราจะฝึกอย่างไรให้สไปร์ทำ100วิดพื้นลูกบอลปุยของฉันไม่มีมือหรือเท้า เมื่อพูดถึงสไปร์การฝึกวิธีการฝึกฝนนั้นสำคัญทางที่ดีควรฝึกภายใต้การแนะนำของครูของเราหลังเลิกเรียนการฝึกอบรมของเราเองอาจสร้างปัญหาได้ ซูฮาวออ่านข้อความโดยไม่แสดงความคิดเห็นในขณะนั้นลิวเรนเริ่มมีส่วนร่วมเมื่อพูดถึงการเริ่มต้นภาคเรียนฉันมีข่าวที่เป็นความลับว่ากันว่าจะมีสอบเข้าสไปร์ตอนต้นภาคเรียน การสอบฉันยังทำการบ้านช่วงฤดูร้อนไม่เสร็จด้วยซ้ำสไปร์ของเราจะต่อสู้หรือไม่ฉันตื่นเต้นอย่าคิดมากสไปร์จะสู้โดยไม่มีการฝึกฝนได้อย่างไร แอดนิวบี้ลิวเรนผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็น Sprite Master Big Boss หลิวคุณจะฝึกภูตผีได้ยังไง หลิวเหริน เอ๋ฉันไม่จำเป็นต้องฝึกฉันให้อาหารเต่าถ่านน้อยด้วยผงหยกเกรียมวันละ3ครั้งและผลไม้วิญญาณแห่งไฟเป็นอาหารมื้อเย็น บางครั้งฉันก็ให้อาหารเสริมแก่เขาด้วย เมื่อโรงเรียนเปิดไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรืออย่างอื่น ฉันเชื่อว่าเต่าถ่านตัวน้อยจะรับมือได้ เฉินฉีหมารั่วเหมยอ ซูห้าวอ ซูห้าวอทำการคำนวณด้วยนิ้วของเขา ราคาของผงหยกเกรียมนั้นแพงกว่าอาหารหลักของเด็กหนอนไหมถึง10เท่า ผลวิญญาณอัคคีนั้นล้ำค่ายิ่งกว่า เป็นผลไม้ให้พลังงานชนิดหนึ่งและมักไม่มีในร้านค้า สิ่งที่หลิวเหรินให้อาหารไม่ใช่อาหารเสริม แต่เป็นเงินเขามีเงินมากมายและเต่าถ่านตัวน้อยก็เป็นหนึ่งในสไปร์ห้าธาตุสำหรับผู้เริ่มต้น มันจะไม่แข็งแกร่งได้อย่างไร กลุ่มเงียบไปครู่หนึ่งและหลิวเหรินได้รับรางวัลราชาแห่งความเงียบที่น่าอึดอัดใจอย่างไร้ความปราณี จุลภาค ในห้องนอนของเขาซูฮาวอเปิดสมุดบันทึกหนังแข็งที่เขาเพิ่งซื้อ ซึ่งบันทึกรายละเอียดการพัฒนาของ Silkworm Baby จากบันทึกของเขาดูเหมือนว่า Silkworm Baby ได้รับการเปลี่ยนแปลงทุกวัน ประมาณพรุ่งนี้ Silkworm Baby จะสามารถเข้าสู่ช่วงการเจริญเติบโตและเริ่มฝึกได้ ทันใดนั้น Silkworm Baby ซึ่งกำลังดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่นก็รู้สึกหนาว มันมองไปทางซ้ายและขวาและในที่สุดก็ดึงผ้าห่มมาคลุมตัวโดยใช้ปากของมัน ก่อนจะดูทีวีอย่างตั้งใจต่อไป แผงโปร่งแสงกางออกต่อหน้าซูฮาวอโดยไม่ลังเลอีกต่อไปเขาใช้ 15 คะแนน Intelligence เพื่อปลดล็อกการเพาะปลูกขั้นพื้นฐานภายใต้แผนการเพาะปลูก แบบจำลอง3มิติของ Silkworm Baby ปรากฏบน interface ในเวลาเดียวกันข้อมูลจำนวนมหาศาลก็หลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขา หลังจากที่สไปร์กินผงหยกไปแล้ว มันสามารถเร่งการย่อยอาหารโดยใช้ความแข็งแกร่งทางกายภาพและพลังวิญญาณภายใน1ชั่วโมง วิธีการเฉพาะมีดังนี้ ขีดจำกัดการฝึกของ Silkworm Baby ในปัจจุบันคือ ความแข็งแกร่งทางกายภาพ XXX พลังวิญญาณ XXX การต่อต้าน XXX โภชนาการที่จำเป็นสำหรับแผนพรีเมียม สิ่งที่แผนระดับกลางต้องการ แผนธรรมดา หลังจากนั้นไม่นานซูฮาวอก็ถอนหายใจยาว นั่นสินะ การเพาะปลูกขั้นพื้นฐานหมายถึงการฝึกฝนรอบด้านและการฝึกฝนสไปร์เพื่อพัฒนาศักยภาพของพวกเขา ส่วนใหญ่ของหลักสูตรปีที่ 3 เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกสไปร์ สไปร์ที่แตกต่างกันต้องการแผนการเพาะปลูกที่แตกต่างกัน บรรพบุรุษของพวกเขาได้รวบรวมแผนการฝึกฝนภูตผีปีศาจไว้มากมาย อย่างไรก็ตามมีความแตกต่างระหว่างสไปร์แต่ละตัว วิธีการเพาะปลูกแบบธรรมดาเป็นที่นิยมและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล อย่างไรก็ตาม Sprite Trainer ที่น่าเกรงขามสามารถกำหนดแผนการฝึกฝนที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นสำหรับสไปร์บางตัว แม้ว่ามันจะยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ ขึ้นอยู่กับพลังของสไปร์ความแข็งแกร่งทางกายภาพพลังทางจิตวิญญาณและอื่นๆและด้วยแผนโภชนาการและการฝึกอบรมที่ถูกต้อง การเพาะปลูกขั้นพื้นฐานที่ปลดล็อกโดยคะแนน Intelligence สามารถดึงศักยภาพของสไปร์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่เป็นเหมือนชั้นเรียนฝึกกายภาพและแสดงให้เห็นถึงคุณค่าขององค์การได้รับคำแนะนำที่แม่นยำจากผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลที่เชี่ยวชาญ การฝึกคนเดียวโดยไม่ได้รับคำแนะนำอาจทำให้เกิดปัญหาได้ ผู้ฝึกสอนสไปร์ใหม่ส่วนใหญ่ไม่กล้าฝึกสไปร์อย่างประมาท พวกเขาทำภายใต้การแนะนำของครูหลังเลิกเรียนเท่านั้น มันคุ้มค่าที่จะใช้แต้มหน่วยสืบราชการลับ 15 แต้มนั้นอย่างไรก็ตามมีคะแนนหน่วยสืบราชการลับเหลือไม่มาก และไม่มีวิธีที่มั่นคงในการสร้างคะแนนหน่วยสืบราชการลับ จำนวนคะแนน Intelligence ที่ตำราไกรสามารถมอบให้ซูฮาวอได้ประมาณ 3-6 คะแนนหนังสือที่ชอบ ประวัติของสไปร์1ให้น้อยลงในขณะที่รู้จักสไปร์ที่พบบ่อย และประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการเพาะปลูกสไปร์ให้คะแนนความฉลาดมากขึ้น อย่างไรก็ตามซูฮาวอได้อ่านตำราสไปร์ในปีแรกและปีที่ 2 ของเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วทำให้เขาได้รับคะแนน Intelligence ทั้งหมด 51 คะแนน นอกจากนี้ยังมีจุดเพิ่มเติมอีก 2 จุดจาก Sprite Free Ranging Center เมื่อเปิดเทอมหนังสือเรียนเล่มใหม่สามารถให้แต้มหน่วยสืบราชการลับได้ ฉันสามารถค้นหาพวกเขาผ่านช่องทางออนไลน์ แต่เราสามารถได้รับความรู้ตื้นๆที่นั่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งเร่งด่วนที่สุดคือการพัฒนาแผนการฝึกอบรมตามแผนการเพาะปลูกและหาวิธีทำเงิน แผนการเพาะปลูกที่ปลดล็อกโดยคะแนน Intelligence ไม่ใช่แผนเดียวแต่กลับถูกแบ่งออกเป็นประเภทย่อยนับไม่ถ้วนตามส่วนผสมของโภชนาการ เงื่อนไขการฝึกและอื่นๆ สิ่งนี้ทำให้ซูฮาวอชั่งน้ำหนักและพิจารณาทางเลือกของเขาตามสถานการณ์ของเขา อย่างไรก็ตามเขาค้นพบอย่างช่วยไม่ได้ว่าเขาไม่มีทางเลือก เขาสามารถซื้อได้เพียงแผนที่ถูกที่สุดเท่านั้น อย่างไรก็ตามนอกจากผงหยกไข่เขียวที่เขาเป็นเจ้าของแล้ว เขายังต้องซื้อไอเทมเสริมอื่นๆ เป็นการยากที่จะประเมินต้นทุนการเพาะปลูกรายเดือน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีอีก2ประเด็นคือสถานที่ฝึกอบรมและระดับความขยันของ Silkworm Baby ไม่ควรอบรมที่บ้านแม้แต่สไปร์ที่เพิ่งเข้าสู่ระยะการเจริญเติบโตก็ไม่สามารถเอาชนะฮัสกี้ได้ ระดับความขยันยิ่งสำคัญกว่า ท้ายที่สุดแผนก็เป็นแค่แผนปีที่แล้วเพื่อนของซูฮาวอซึ่งเป็นนักเขียนนวนิยายได้วางแผนที่จะเขียนอักขระ10,000 ตัว1ปีต่อมาเขายังคงแกว่งไปมาระหว่างคนไร้ค่ากับคนไร้ความทะเยอทะยาน ซูฮาวอกวักมือเรียกลูกหนอนไหม คุณน้ำหนักขึ้นหลังจากอยู่ที่บ้านมาหลายวันแล้ว วันนี้จะพาไปเดินเล่น Google Silkworm Baby เหลือบมองมาที่เขาเขาอ้วนไหม เห็นได้ชัดว่าเขาโตแล้วโอเค แล้วหันกลับมามองหน้าจอทีวีเป็นประกายอีกครั้ง การแสดงออกของซูฮาวอเข้มงวด เขาเปิดใช้งานทักษะการจ้องมองของเอสไครเทรนเนอร์และจ้องมอง Google Silkworm Baby คลานไปอย่างไม่เต็มใจมันมองย้อนกลับไปที่รายการของเด็กๆบนหน้าจอทีวี3ครั้งสำหรับทุกๆย่างก้าวจนกระทั่งซูฮาวอก้าวไปข้างหน้าและปิดทีวีต่อหน้าต่อตาที่น่าสงสารของมัน จากนั้นเขาก็หยิบขึ้นมาวางบนไหล่ของเขา ดีนะที่ไม่หนักมาก หลังจากออกจากละแวกบ้านซูฮาวอคว้าจักรยานที่ใช้ร่วมกันตามถนน ว่ากันว่าเมืองมังกรเมืองปินไห่และเมืองชั้นหนึ่งอื่นๆได้ทดลองใช้สไปร์ที่ใช้ร่วมกันแล้ว ซูฮาวออารมณ์ดีขณะขี่จักรยานร่วมและเพลิดเพลินกับสายลม Silkworm Baby หยุดโวยวายเล็กๆของมันนานแล้วและตอนนี้ก็มองไปรอบๆด้วยดวงตาที่อยากรู้อยากเห็นมันไม่ต้องการที่จะอยู่ในตะกร้า มันวางบนหัวของซูฮาวอแทนแม้ว่าซูฮาวอจะปั่นจักรยานไปรอบๆแต่มันก็ค่อนข้างมั่นคงแต่มันทำให้ผมของซูฮาวอเลอะเล็กน้อย ซูฮาวอไม่ได้เดินเตร่ไปมาอย่างไร้จุดหมาย จุดหมายของเขาคือสไปร์สแควร์ เอสไครสแควร์เป็นพื้นที่อเนกประสงค์โดยเน้นที่เอสไครซึ่งรวมถึงอาคารต่างๆ เช่นเอสไครเมดิคอลเซ็นเตอร์ห้องโถงรบและสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการฝึกอบรม สินค้ามากมายที่เกี่ยวข้องกับสไปร์สามารถซื้อได้ที่เอสไครสแควร์เท่านั้น ซูฮาวอจอดรถจักรยานไว้ที่จุดจอดรถใกล้จัตุรัสและมองไปรอบๆด้วยความสงสัยเหมือนกับลูกไหม ในเมืองหนึ่งสไปร์ไม่ค่อยพบเห็นตามท้องถนนและในตรอกซอกซอย แต่ใกล้กับสไปร์สแควร์นี้มีสไปร์เทรนเนอร์ที่มีสไปร์อยู่ทุกหนทุกแห่ง ที่ใจกลางจัตุรัสมีรูปปั้นสไปร์รูปสัตว์ร้ายที่มีขนสีขาวกีบสี่ตัวและเครื่องหมายสีน้ำเงินหน้าผากของสไปร์มีเขาที่ดูเหมือนสายฟ้า มันคืออสูรสายฟ้าเทพดาที่หายากมากพลังแห่งสายฟ้าที่มันควบคุมสามารถเปลี่ยนสภาพอากาศได้ ซูฮาวอจำได้ว่าไม่นานหลังจากที่เขามาที่โลกนี้เขาได้เห็นข่าวชิ้นหนึ่ง XX อสูรสวรรค์อสูรปราบไต้ฝุ่นแรง ปัจจุบันซูฮาวอไม่สามารถจินตนาการถึงพลังของสไปร์ระดับสูงได้ เมื่อเทียบกับมันซิลเวิร์มเบบี้ยังเป็นนักสู้ที่อ่อนแอ ซิลเวิร์มเบบี้สามารถทำอะไรได้บ้าง มันทำอะไรไม่ถูก ในระหว่างนี้ชายคนหนึ่งและสไปร์ของเขามาถึงพื้นที่ต่อสู้สไปร์ พื้นที่ในร่มที่กว้างขวางถูกแบ่งออกเป็นสนามรบขนาดเท่าสนามบาสเกตบอล โดยมีที่นั่งผู้ชมทั้งสองด้าน ผู้ชมจำนวนมากได้ครอบครองแถวหน้า ในหมู่พวกเขาเป็นคนธรรมดาและยังมีผู้มาใหม่อีกมากมายเช่นเขา อย่างไรก็ตามไม่ควรมีผู้ฝึกสอนสไปร์อย่างเป็นทางการ อย่าถามเขาว่าเขารู้ได้อย่างไรใครถามก็ใจอ่อน บทที่ 8 ระยะการเติบโต แม้จะนั่งแถวหลังซูฮาวอก็มีมุมมองที่ชัดเจน มีการสู้รบสาธารณะสองครั้งในสนามรบ ด้านหนึ่งจิ้งจกใบดาบต่อสู้กับลูกบอลปุย ในอีกทางหนึ่งเต่าฟองสบู่ต่อสู้กับเม่นดิน สไปร์ยังคงอยู่ในรูปแบบเริ่มต้น แต่เห็นได้ชัดว่าได้รับการฝึกฝนมาระยะหนึ่งแล้ว กิ้งก่าใบมีดนั้นเร็วมากมันพุ่งจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง ราวกับว่ามันกำลังเต้นอยู่ ฟลัฟฟี่บอลเริ่มหมุนต่อต้านใบมีดอันแหลมคมของลีฟเบลดลิซาร์ดที่มีขนหนา ทั้งสองถูกจับคู่อย่างเท่าเทียมกัน แม้ว่าพวกเขาจะไม่แข็งแกร่งแต่ซูฮาวอก็ถูกสะกดจิต กริ๊งกริ๊งซิลเวิร์มเบบี้ยังอุทานออกมาอย่างตื่นเต้นยืนตัวตรงบนขาหลังและพูดพล่าม ในสนามรบอีกแห่งมีหนามแหลมผุดขึ้นมาจากพื้นดินอย่างกระทันหัน ส่งผลให้เต่าบับลิงบินขึ้นไปในอากาศและทำร้ายร่างกายส่วนล่างของมัน จากนั้นเอิร์ธเฮดฮอกก็ใช้โอกาสนี้ฟาดเต่าและแทงด้วยหนามแหลมคมของมัน รูเล็กรูเล็กปรากฏขึ้นบนร่างกายของบับลิงเทอร์เติลที่ไม่ได้รับการปกป้องจากเปลือกหอย เพียงแค่มองก็รู้สึกเจ็บปวด ไม่นานการต่อสู้ก็จบลง ซูฮาวอมองไปที่ซิลเวิร์มเบบี้ซึ่งยังคงตะโกนอย่างตื่นเต้นโดยไม่แสดงอาการวิตกกังวล กลัวหรือสะดุ้ง มันก็แค่อ้วน ตัวไหมทารกดูเหมือนจะไม่กลัวที่จะได้รับบาดเจ็บ เขาสามารถให้การฝึกฝนที่ยากแก่มันได้หลังจากที่มันเข้าสู่ระยะการเติบโต จุลภาค ซูฮาวอดูหลายเกมกับซิลเวิร์มเบบี้แม้แต่เอสไครเทรนเนอร์มือใหม่ที่เพิ่งทำสัญญากับเอสไครก็ตื่นเต้นมากที่พวกเขาได้เข้าร่วมการต่อสู้ เนื่องจากพลังที่อ่อนแอพวกเขาจึงใช้เวลานานกว่าจะจบกัน โดยทั่วไปสไปร์ในสนามจะใช้เวลา 10 วินาทีในการเข้าใกล้กันส่งเสียงหอนขณะปล้ำกัน เอสไครเทรนเนอร์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะให้คำแนะนำอย่างไร อีกทั้งสไปร์อาจไม่ฟัง ดังนั้นจึงงอดไม่ได้ที่จะชม ซิลเวิร์มเบบี้เสียเปรียบก่อนวิวัฒนาการหนามแหลมบนเอิร์ธเฮดฮอกเปรียบได้กับเข็มเหล็กแต่เปลือกของบับลิงเทอร์เติลก็แข็งมากเช่นกันผมหนาของฟลัฟฟี่บอลยังให้การปกป้องที่ดี ซูฮาวอไม่กลัว ทารกตัวใหม่ซึ่งได้รับการพัฒนาตามปกติอาจมีพลังต่อสู้จำกัดอย่างไรก็ตามหนึ่งในแผนการฝึกฝนขั้นพื้นฐานที่ปลดล็อกได้คือการเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกาย ผิวชั้นนอกที่อ่อนนุ่มนั้นสามารถกลายเป็นเปลือกที่เทียบได้กับเกราะ นอกจากนี้ตราบใดที่ความเร็วและความแข็งแกร่งของพวกเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ไม่สำคัญว่าพวกเขามีทักษะพิเศษหรือไม่ ตราบใดที่ลูกไหมสามารถปลูกฝังให้มีวิวัฒนาการก่อนการสอบเข้าวิทยาลัย ซูฮาวอก็มั่นใจว่าจะเข้ารับการรักษาในมหาวิทยาลัยสไปร์อันทรงเกียรติอาจเป็นไปได้ท้ายที่สุดเขาไม่เข้าใจเกณฑ์การรับเข้าเรียนของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง หลังจากออกมาจากห้องรบซูฮาวอก็หันไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกรีนเชดที่อยู่ติดกัน ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ไม่ได้ขายสินค้าธรรมดา ขายเฉพาะยาที่เกี่ยวกับสไปรอาหารเสริมยาอายุวัฒนะวัสดุวิวัฒนาการและอื่นๆ มีผลิตภัณฑ์สไปรที่ครบครันที่สุดในตลาด ทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับ Silkworm Baby เพื่อพัฒนาเป็น Reverie Butterfly ทั้งหมดอยู่ที่นี่ข้อจำกัดเดียวสำหรับซูฮาวอคือการขาดเงิน Green Herbal Liquid Type I เป็นอาหารเสริมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับลูกไหมในการเติมพลัง S Pride Injury Medicine Basic ได้รับการกล่าวขานว่าพัฒนาโดย Green Shade Group เพื่อรักษาสไปรโดยเฉพาะพวกเขาไม่แพงคุณลักษณะการรักษามหัศจรรย์ของ Silkworm Baby มีผลการรักษาบางอย่างฉันสามารถใช้สิ่งนั้นแทนการซื้อยาเพิ่มได้ Fat Deity Milk นมสูตรพิเศษที่ใช้เทคโนโลยีสไปร์แพงมากและโฆษณาไม่ได้ระบุถึงผลกระทบหลักอย่างชัดเจนด้วยซ้ำ Silkworm Baby ในเมื่อคุณต้องการมันมากฉันจะซื้อให้คุณ น้ำมันหอมระเหยสมุนไพรที่จำเป็นในการเสริมสร้างผิวของทารกตัวใหม่ภายใต้แผนการเพาะปลูกมันเป็นยาอายุวัฒนะประเภทหนึ่งลืมไปเถอะฉันจะได้รับสิ่งนี้ในอนาคต ซูฮาวอนำอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการฝึกลูกไหมไปที่เคาน์เตอร์ชำระเงิน เขาซื้อเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่จำเป็นอย่างแท้จริง เห็นได้ชัดว่าเสบียงสไปร์มีลักษณะเพียงข้อเดียว มีราคาแพง เสบียงจำนวนเล็กน้อยนี้มีราคาเกือบ1,000หยวนมูลค่าของการ์ดที่พ่อแม่มอบให้สำหรับค่าใช้จ่ายของ Silkworm Baby ลดลงเศษ1ส่วน3ทันที การเลี้ยงสไปร์แพงกว่าการเลี้ยงฉันอาเจ้าหนอนไหมอย่าทำให้ความคาดหวังของเจ้านายผิดหวัง คุณต้องฝึกฝนอย่างหนักเข้าใจไหม Google ซูฮาวอไปที่ปลายทางสุดท้ายของการเดินทาง นั่นคือศูนย์ฝึกสไปร์มีศูนย์ฝึกอบรมหลายแห่งต่างจากซูเปอร์มาร์เก็ต ในเวลานี้พวกเขากำลังชักชวนมือใหม่ Sprite Trainer เช่นสุเฮา น้องชายน้องชายคุณต้องการมาที่ศูนย์ฝึกช้างยักษ์ของเราหรือไม่ ค่าสมาชิกเพียง 998 หยวนต่อเดือนและคุณสามารถใช้ศูนย์ฝึกอบรมใดก็ได้ในศูนย์ เรามีผู้ฝึกสอนสไปร์มืออาชีพที่จะสอนวิธีฝึกสไปร์ตั้งแต่เริ่มต้น ทำให้คุณเข้าใกล้การเข้ารับการรักษาในมหาวิทยาลัยสไปร์มากขึ้น 1 คอร์สมีราคาเพียง 1,688 หยวนและ Sprite Trainer มือใหม่ก็สามารถรับส่วนลด 20%ได้ ซูฮาวอเริ่มสนใจแต่สมาชิกรายเดือน 1,000 หยวน และค่าเรียน 1,688 หยวน อย่าคิดไปเองว่าเขาไม่รู้ว่าอาจารย์สไปร์อาจฟังดูมีระดับมาก แต่ที่จริงแล้วไม่มีคุณสมบัติทางวิชาชีพดังกล่าวเลย ผู้ที่กำหนดแผนการฝึกสำหรับสไปร์มักจะเป็นผู้ปลูกฝังสไปร์เห็นได้ชัดว่าผู้ฝึกสอนที่เรียกว่าศูนย์ฝึกช้างยักษ์ไม่มีคุณสมบัติทางวิชาชีพของผู้ฝึกฝนสไปร์สามเณรด้วยซ้ำซูฮาวอหันกลับมาและจากไปด้วยความรังเกียจ มันไม่เกี่ยวอะไรกับความเขินอายของเขาและรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายของพนักงานขายหญิง จุลภาค หลังจากออกจากเอสไพรสแควร์ซูฮาวอไม่ได้กลับบ้านทันทีแต่พาลูกไหมไปเดินเล่นรอบเมือง เมืองไม่ใช่สถานที่ขนาดใหญ่ถือได้ว่าเป็นเมืองเก่าที่มีเสน่ห์ทางประวัติศาสตร์ มีสวนสาธารณะหลายแห่งในเมืองที่มีเนินเขาและแม่น้ำ อย่างไรก็ตามมีผู้สูงอายุจำนวนมากที่เดินเล่นและเต้นแอโรบิก ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงไม่เหมาะสำหรับการฝึกสไปร์สถานที่สาธารณะสามารถตัดออกได้ แม้ว่าจะมีผู้คนไม่มากนักแต่ฉันก็ถูกปรับได้หากพบว่ามีสไปร์มาทำลายดอกไม้หรือต้นไม้ ซูฮาวอนึกถึงสภาพแวดล้อมของเมืองอัน มีถนนและอาคารมากมายในเมืองที่แตกต่างจากที่เขาจำได้ แต่เขาจำภูเขาและแม่น้ำได้อย่างชัดเจน ใช่เลคอีสฮิลพาร์ค เลคอีสฮิลตั้งอยู่ในเขตชานเมืองแต่เขตแดนของเมืองแอนนั้นไม่ใหญ่มากไม่ไกลจากบ้านเขานักและใช้เวลาเพียง 20 นาทีเพื่อไปที่นั่นด้วยจักรยาน พื้นที่ประกอบด้วยเนินเขา 70%และแม่น้ำ 30%เฉพาะภาคใต้เท่านั้นที่ได้รับการกำหนดให้เป็นสวนสาธารณะ ในพื้นที่อื่นๆของเลคอีสฮิลมีการฝึกลูกไหม วันนี้สายไปหน่อยดังนั้นซูฮาวอจึงสามารถกลับบ้านได้เท่านั้น ในตอนกลางคืนซูฮาวอกำลังเขียนแผนการฝึกอบรมสำหรับ Silkworm Baby โดยวางแผนช่วงเวลาการฝึกอบรม Silkworm Baby กำลังดูทีวีในขณะที่พ่อแม่ของซูฮาวกำลังล้อเล่น ซูฮาวอดูเหมือนจะถูกลืมไม่มีใครกระตุ้นให้เขาทำการบ้านช่วงฤดูร้อน ตั้งแต่ทำสัญญากับ Silkworm Baby เขาก็กลายเป็นสถานะครอบครัว-1จุลภาค วันรุ่งขึ้นซูฮาวอถูกปลุกด้วยนาฬิกาปลุกของเขา เขาอุ้มลูกหนอนไหมซึ่งนอนหลับสนิทอยู่ข้างเตียงของเขา Google มันฝันว่ามันไปผจญภัยที่อันตรายและในที่สุดก็เอาชนะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ เช่นเดียวกับตัวเอกในทีวีมันกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสไปร์ตัวอื่นบนเรือเมื่อมันถูกปลุกให้ตื่นจากความฝัน Silkworm Baby โกรธมากและเพิกเฉยต่อ Sprite Trainer ของมัน ซูฮาวอพูดอย่างจริงจังว่า ฟังนะถ้าคุณไม่ฝึกหนักคุณทำได้แค่เป็นตัวละครในเบื้องหลังที่พ่ายแพ้โดยตัวเอกในการ์ตูน แต่ผ่านการทำงานหนักคุณสามารถเป็นตัวเอกได้คุณต้องการที่จะเป็นพระเอก คุณต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางของความสนใจ คุณต้องการที่จะอวด Silkworm Baby ซึ่งเพิ่งเข้ามาติดต่อกับโลกมนุษย์ไม่สามารถต้านทานคำถามทั้งสามนี้ได้ ใบหน้าเล็กๆของมันเริ่มจริงจังมากเมื่อกลืนน้ำลาย ดีเรามาทำงานกันเถอะ ซูฮาวอเปิด Interface Game และคลิก Silkworm Baby ใต้คอลัมน์สไปร์แน่นอนว่าข้อมูลได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก สไปร์เด็กตัวไหม ข้อมูลพื้นฐานธาตุไม้ 0.1%ในระยะเติบโต เป้าหมายในสัญญา ซูฮาวอ รายละเอียด ความสูง 0.12 เมตร น้ำหนัก 2.6 กิโลกรัม ร่างกาย 4 พลังวิญญาณ 6 ดูเพิ่มเติม อย่างแท้จริง Silkworm Baby ซึ่งเข้าสู่ระยะการเจริญเติบโตนั้นมีความสูงและน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ซูฮาวอยังสังเกตเห็นว่าแถบสีเขียวที่ด้านหลังตอนนี้เด่นชัดและสลับซับซ้อนมากขึ้น อย่างไรก็ตามพลังทางร่างกายและจิตวิญญาณแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ทั้งสองได้เพิ่มเป็น2เท่า ระยะเวลาการเติบโตของสไปรท์เป็นช่วงเวลาที่คุณลักษณะต่างๆได้รับการปรับปรุงอย่างรวดเร็ว ทุกนาทีและวินาทีขององค์การฝึกไม่ควรสูญเปล่า ไปกันเถอะ ซูฮาวอเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ ประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนใบใหญ่ที่ปันส่วนและสิ่งของสำหรับฝึกลูกไหม และขนมปังกับน้ำ2-3แผ่นสำหรับตัวเขาเอง เพื่อประหยัดเวลาจะได้ไม่ต้องกลับบ้านตอนเที่ยงไปกินข้าว แม่ซูทำอาหารเช้าให้เขาก่อนไปทำงาน ซูฮาวอกินและล้างจานอย่างรวดเร็ว Silkworm Baby ยังเต็มไปด้วยพลังงานหลังจากกินผงหยกเป็นอาหารเช้า จากนั้นเขาก็ลงไปชั้นล่างและมองไปที่จุดจอดจักรยานถัดจากทางเข้าละแวกบ้านของเขา ยังมีจักรยานที่ใช้ร่วมกันเหลืออยู่บ้าง ซูฮาวอกำลังจะเดินข้ามไปแต่ก็หยุดกระทันหัน Silkworm Baby จำเป็นต้องย่อยผงหยกที่เพิ่งกินเข้าไป มันค่อนข้างสิ้นเปลืองที่จะขี่ไปที่นั่น ทำไมไม่ปั่นจักรยานและปล่อยให้ลูกไหมวิ่งตามหลังฉันล่ะ บทที่ 9 การฝึกขั้นพื้นฐาน ในที่สุดซูฮาวอก็ไม่ได้ซาดิสขนาดนั้น เหตุผลหลักคือ Silkworm Baby ไม่สามารถตามความเร็วของจักรยานของเขาได้ในเวลานี้ ฮับฮับแม้จะวิ่งไปครึ่งทางแล้วก็ตามซูฮาวอแทบจะหายใจไม่ออกเมื่อเขามาถึงทะเลสาบอีสฮิล Silkworm Baby หงายหลังขาสั้นทั้ง8ของมันหันไปทางท้องฟ้า มันวิ่งไปตลอดทางและเร็วพอๆกับการวิ่งเหยาะๆของซูฮาวอมันไม่มีโอกาสได้หายใจไปตลอดทาง Google ซูฮาวอดูข้อมูลของ Silkworm Baby และสถานะแสดงให้เห็นว่าเหนื่อยมาก ฮับดีมากเราสามารถเริ่มการฝึกครั้งต่อไปได้ Google Silkworm Baby หันร่างของมันไปรอบๆโดยใช้ขาสั้นๆของมันและละสายตาจากเขา ซูฮาวอเหยียดมือออกเพื่อพลิกตัวลูกไหม Silkworm Baby ซึ่งอยู่ในสถานะเหนื่อยมากไม่มีการต่อต้าน คุณต้องเชื่อว่าแผนการฝึกที่ฉันทำนั้นสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง สิ่งที่เรียกว่ามีเหตุผลอย่างยิ่งคือตราบเท่าที่ยังมีชีวิตเราต้องฝึกฝนจนถึงจุดตาย ซูฮาวอคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดอย่างจริงจังว่าคิดจากอีกมุมหนึ่งหากคุณไม่สามารถทำงานฝึกอบรมให้เสร็จสิ้นได้ session การฝึกอบรมจะต้องขยายออกไปหากคุณขยันในการฝึกให้สำเร็จและปฏิบัติตามข้อกำหนดคุณก็จะมีเวลาทำอย่างอื่นมากขึ้น เอาละมีเวลามากขึ้นสำหรับการฝึกอบรมครั้งต่อไป ซูฮาวอเสริมในใจของเขา Google Silkworm Baby เห็นด้วยกับความเห็นของเขาอย่างไม่เต็มใจมันหันกลับมาและเริ่มใช้พลังทางจิตวิญญาณของมัน มันพองปากและพ่นอนุภาคแสงสีเขียวขนาดเล็กไปทางด้านหน้าอนุภาคแสงแต่ละเม็ดมีขนาดประมาณเมล็ดข้าวพวกมันกระจัดกระจายหลังจากถูกพ่นสลายไปในอากาศภายในครึ่งเมตร ระดับการควบแน่นไม่ได้มาตรฐานและกำลังของมันก็เช่นกัน พลังทางจิตวิญญาณที่ออกแรงก็ไม่เพียงพอเช่นกัน ใช้กำลังมากขึ้นรวบรวมพลังวิญญาณในปากของคุณแล้วคายออกมาเป็นเส้นตรงเหมือนกับฉัน ซูฮาวอเลียนแบบวิธีการรวบรวมพลังวิญญาณโดยรวบรวมน้ำลายเล็กน้อยในปากของเขาก่อนที่จะคายออกมาอย่างแรง พูขวดน้ำลายทำส่วนโค้งที่ไม่น่าดูและตกห่างจากเขาไม่ถึง1 เมตร Silkworm Baby ขยับออกไปดวงตาเต็มไปด้วยความรังเกียจ อย่างไรก็ตามรู้สึกว่าเป็นการดีกว่าที่จะให้ใบหน้าซูฮาวอเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะงี่เง่าไปบ้างแต่เขาก็ทำตามเอสไครเทรนเนอร์ทั้งหมด มันพองปากและอัดพลังของมันเป็นเวลา 2-3 วินาทีก่อนที่จะพ่นพลังวิญญาณออกมาอย่างรุนแรงมันยังคงเป็นรูปพัดแต่ส่วนโค้งของมันลดลงอย่างมากระยะห่างเพิ่มขึ้นจาก40 เซนติเมตร เป็น60 เซนติเมตร ใบไม้ที่ร่วงหล่นบางส่วนถูกอนุภาคแสงของพลังวิญญาณพัดพาไปและกำลังโบยบินไปในอากาศ มันแรงพอๆกับลมกระโชกซูฮาวอเหยียดมือออกและปิดกั้นอนุภาคแสงสีเขียวที่พ่นออกมาจากนั้นเขาก็ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้ารู้สึกเหมือนเม็ดฝนตกลงมาบนผิวของเขา พลังการฆ่าของมันใกล้จะถึงศูนย์แล้วหลังจากคลิกที่ข้อมูลของ Silkworm Baby พลังวิญญาณที่เดิม6ลดลงเหลือ 2.32 ลมหายใจใช้พลังวิญญาณ 3.7 หน่วย คอลัมน์พลังวิญญาณได้กลายเป็นหมดลงอย่างมากนอกจากนี้การหายใจแต่ละครั้งควรใช้เวลาประมาณ3 วินาทีอย่างไรก็ตามฉันขาดตัวจากเวลาที่แม่นยำเงื่อนไขอย่างหนึ่งของแผนการฝึกคือการใช้พลังวิญญาณของ Silkworm Baby ในขณะที่มันหมดและพลังทางจิตวิญญาณจะต้องลดลงเหลืออย่างน้อย 0.2 เพื่อให้ได้ผลการฝึกที่ดีที่สุด เขาปลอบและเกลี้ยกล่อมลูกไหมซึ่งในที่สุดก็คายพลังวิญญาณออกมานี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการใช้พลังทางจิตวิญญาณและเป็นธรรมชาติรองจากสไปร์ อย่างไรก็ตามมันจะต้องรู้สึกไม่สบายใจเมื่อทั้งความแข็งแกร่งทางร่างกายและพลังวิญญาณหมดลง มันคล้ายกับที่เขาวิ่งมาจากบ้านเมื่อเช้านี้เขาเหนื่อยมากจนรู้สึกเหมือนกำลังจะตาย โชคดีที่ Silkworm Baby ฝึกฝนอย่างหนักเหมือนกับเขา จุลภาค ลมหายใจที่ 3 ของพลังวิญญาณสร้างระยะห่างมากกว่า 50 เซนติเมตร เพียงเล็กน้อยเท่านั้นซูฮาวอไม่มีสายวัดกับเขาระยะเวลาที่รักษาไว้ก็สั้นลงเช่นกัน พลังวิญญาณที่เหลืออยู่คือ 1.1 Silkworm Baby มีลักษณะที่น่าสงสาร เป็นครั้งที่ 4 ที่ Silkworm Baby ค่อยๆปล่อยให้พลังวิญญาณของมันฟื้นตัว 0.2 ก่อนคายออกมากินไปเพียง 0.8 เหลือ 0.5 Silkworm Baby อยากจะร้องไห้ ครั้งที่ 5 ด้วยพลังวิญญาณเหลือเพียง 0.1 ตัว Silkworm Baby ได้นอนราบกับพื้นด้วยท่าทางพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ต้องขอบคุณความสามารถของเขาในการมองเห็นค่าคุณลักษณะเฉพาะของ Silkworm Baby เขาได้จัดทำแผนการฝึกอบรมที่ละเอียดและครอบคลุมดังกล่าว มิฉะนั้นครั้งที่ 3 หรือครั้งที่ 4 เขาอาจจะยอมจำนนต่อความน่ารักของลูกหนอนไหม เขาตรวจสอบและตระหนักว่ายังไม่ถึงเวลากินข้าว แต่เพื่อให้รางวัลลูกหนอนไหมซูฮาวอหยิบกล่องนมเทพอ้วนออกมา ซึ่งเดิมทีตั้งใจจะใช้เป็นเหยื่อล่อและสอดเข้าไปในฟาง Silkworm Baby กระโดดขึ้นทันที ซูฮาวอหันไปมองเขามักจะรู้สึกว่ามันเป็นเพียงการเสแสร้ง แต่เขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ จากนั้นลูกหนอนไหมก็นอนลงกับพื้นอีกครั้ง จ้องมาที่เขาด้วยตาโตอยากรู้อยากเห็น ฉันตั้งใจจะให้นายอยู่แล้ว มันเคลื่อนไปที่ด้านหน้าของนมเทพอ้วนและกินไม่กี่คำ จากนั้นมันก็เงยหน้าขึ้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งและผลักกล่องนมที่อยู่ข้างหน้าซูฮาวอ กริ๊งกริ๊งซูฮาวอตกตะลึงครู่หนึ่งก่อนที่จะหัวเราะออกมา เขาสัมผัสศีรษะของทารกตัวไหม นี่ของคุณ คุณต้องอ้วนขึ้นบาคุณต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว หยุดผลักดันและดื่มขึ้นฉันมีบางอย่างสำหรับตัวเองเช่นกัน เขาหยิบเครื่องดื่มวิตามินหนึ่งขวดออกจากกระเป๋าเป้แล้วจิบใหญ่ เขายังเหน็ดเหนื่อยและกระหายน้ำ ถ้าไม่ใช่เพราะต้องการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ Silkworm Baby ซูฮาวจะต้องการเหยียดตัวและนอนลง หลังจากที่ร่างกายและพลังวิญญาณของ Silkworm Baby หมดลงก็ถึงเวลาพักฟื้นในช่วงเวลานี้จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการใช้พลังวิญญาณ อย่างไรก็ตามซูฮาวอไม่อนุญาตให้ทารกตัวใหม่อยู่นิ่ง เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเล่นวิดีโอที่ดาวน์โหลดเมื่อวาน เหล่านี้เป็นภาพการต่อสู้ของ Silkworm Baby ทารกตัวใหม่ในวิดีโอมีขนาดใหญ่กว่าของซูฮาวอ พวกเขาน่าจะเข้าใกล้ช่วงที่โตเต็มที่แล้ว หลังจากฝึกฝนและฝึกฝนมาระยะหนึ่ง พวกเขาก็มีความสามารถในการต่อสู้ในระดับหนึ่ง ลูกหนอนไหมตัวหนึ่งวิ่งเร็วด้วยขาสั้นทั้ง8ของมัน และเคลื่อนตัวผ่านสนามรบที่มีสภาพแวดล้อมเป็นภูเขา มันต่อสู้กับสไปร์อีกตัวในที่สุดก็คว้าโอกาสที่จะฟาดและเอาชนะมันได้ Silkworm Baby เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เกิร์กลิ้ง เนื่องจากความกระตือรือร้นในการฝึกฝนเพิ่มขึ้น ท้ายที่สุดวิดีโอที่เลือกโดยซูฮาวอทั้งหมดมี Silkworm Baby ที่ชนะ เด็กน้อยคนนี้ก็อยากจะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมชาติของเขาด้วย หลังจากที่ลูกหนอนไหมฟื้นแล้วความแข็งแกร่งทางกายภาพและพลังวิญญาณของมันก็เพิ่มขึ้น ตามคำแนะนำของแผนการฝึกอบรมวิธีการฝึกอบรมที่รุนแรงนี้สามารถใช้ได้ถึง3ครั้งต่อวัน อะไรมากไปกว่านี้ย่อมส่งผลเสีย โอเค ต่อไปเราจะฝึกความเร็วและสะท้อนกลับกัน ซูฮาวอหยิบอุปกรณ์ประกอบฉาก2ชิ้นที่ซื้อมาจากร้านค้าริมถนนเมื่อเช้านี้ จานร่อนสำหรับสุนัขและลูกบอลเด้งดึงเล็กๆ เขาต้องการใช้วิธีการฝึกอบรมที่เป็นนวัตกรรมมากขึ้น แต่เขาไม่มีเงิน หลังจากที่ฉันโยนจานร่อนออกไปคุณต้องนำมันกลับมาภายในเวลาที่สั้นที่สุดเข้าใจไหม Google Silkworm Baby รู้สึกมั่นใจเต็มที่ในขณะที่มันขุดขาสั้นลงไปที่พื้น ซูฮาวอหยิบจานร่อนขึ้นมาตบมัน2-3ทีแล้วเหวี่ยงมันอย่างแรง โว้ Silkworm Baby รีบวิ่งไปข้างหน้าด้วยตาของมันจับจ้องไปที่จานร่อนบิน มันกระโดดขึ้นไปในอากาศด้วยสุดกำลังของมัน โมเมนตัมขึ้นของมันหยุดสั้นภายในระยะฝ่ามือจากจานร่อนเมื่อมันเริ่มตกลงมา กระเด็น มันใช้พลังงานมากเกินไปและไม่สามารถรักษาสมดุลได้ โดยตกลงบนพื้น เกอร์เกิล Silkworm Baby เจ็บปวดและมีน้ำตาในดวงตา ซูฮาวอปลอบโยน อย่ากลัวเลยหากคุณได้รับบาดเจ็บจริงๆในอนาคตคุณจะพบว่าความเจ็บปวดในปัจจุบันนั้นไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึง ฉันหมายความว่าคุณจะไม่ได้รับบาดเจ็บง่ายๆหลังจากที่คุณแข็งแกร่งขึ้น Silkworm Baby มองเขาอย่างสงสัยรู้สึกเสมอว่าผู้ฝึกสอนสไปร์คนนี้ไม่ได้มีเจตนาดี ซูฮาวอบีบขาสั้นและแสดงท่าทาง เวลาออกแรงก็ประมาณนี้ ตอนกระโดดร่างกายควรรักษาสมดุล นอกจากนี้คุณต้องพยายามใช้พลังวิญญาณของคุณเมื่อคุณกระโดด รวบรวมพลังวิญญาณของคุณที่ฝ่าเท้าของคุณ และปลดปล่อยพลังวิญญาณของคุณก่อนที่คุณจะกระโดด อะไรนะ คุณกำลังถามว่าจะรวบรวมพลังทางวิญญาณของคุณไว้ที่ฝ่าเท้าได้อย่างไร แน่นอน คุณต้องค้นพบสิ่งนี้ด้วยตัวเอง แม้ว่าซูฮาวจะไม่มีพลังทางจิตวิญญาณ แต่แผนการฝึกก็มีข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับวิธีการออกแรงและการใช้พลังทางจิตวิญญาณ เขาไม่ได้เปิดเผยมากในขณะที่เขาต้องการให้ Silkworm Baby คิดออกเองมันจะเรียนรู้ก็ต่อเมื่อมันเจ็บ นอกจากนี้ความพิเศษของ Silkworm Baby คือ Miracle Cure ซึ่งมีผลการรักษาที่ไม่รุนแรงมันจะไม่เสียถ้ามันไม่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากสำรวจศักยภาพของสไปร์จากหลายมุมแล้ว ซูฮาวอรู้สึกว่าเขาเป็น Sprite Trainer ที่โดดเด่นอยู่แล้ว เขาไม่ใช่คนซาดิสอย่างแน่นอน บทที่ 10 เพื่อนร่วมชั้น การฝึกในวันแรกเป็นการฝึกร่างกายของสไปร์เป็นส่วนใหญ่ ร่างกายเป็นรากฐานของทุกสิ่งเอสไพรเทรนเนอร์มือใหม่ที่ไร้เดียงสาหลายคนต้องการฝึกทักษะการต่อสู้ของสไปร์ทันทีหลังจากทำสัญญา ซึ่งไม่สมจริง แผนของซูฮาวอสำหรับซิลเวิร์มเบบี้คือการออกกำลังกายครั้งแรกและประการที่ 2 คือการฝึกความเร็วและความว่องไวของซิลเวิร์มเบบี้ตราบใดที่ความเร็วยังเร็วเพียงพอและมีความคล่องตัวเพียงพอ ทักษะง่ายๆขององค์การหลบหลีกก็สามารถทำให้สไปร์อยู่ยงคงกระพันได้ ซูฮาวอจำไม่ได้ว่าเขาโยนจานร่อนในตอนเช้ากี่ครั้ง ซิลเวิร์มเบบี้มีความกระตือรือร้นในตอนเริ่มต้น แต่หลังจากจับจานร่อนไม่ได้2-3ครั้ง มันก็สูญเสียพลังงานส่วนใหญ่ไป โชคดีที่มันยังคงปรารถนาความหล่อในแบบของตัวเองในวิดีโอและจำสิ่งที่ซูฮาวอกล่าวว่าความยากลำบากและความเจ็บปวดทั้งหมดในเงามืดคือการอวดในสนาม เป็นคำกล่าวที่ฉลาดล้ำค่าในหัวใจ คนตัวเล็กกัดฟันและยืนกราน ความคืบหน้าของมันก็เร็วมากเช่นกัน หลังจากการปรับเปลี่ยนหลายครั้ง ในที่สุดซิลเวิร์มเบบี้ก็จำวิธีออกแรงที่ถูกต้องได้มันกระโดดขึ้นเหมือนลูกสุนัขตัวเล็กๆและจับจานร่อนระหว่างฟันของมัน เฉพาะสไปร์ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูที่แข็งแกร่งกว่าสัตว์ทั่วไปมากเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนได้เช่นนี้ ซิลเวิร์มเบบี้มีขนาดเล็กและตกลงมาหลายครั้งแต่รู้สึกเจ็บเท่านั้นและไม่ได้รับบาดเจ็บจริงๆความแข็งแรงทางกายภาพของมันก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเช่นกัน ความก้าวหน้าของมันสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่น่าแปลกใจเลยที่สไปร์เป็นตัวละครหลักที่ธรรมชาติโปรดปรานมนุษย์เป็นเพียงผู้ให้อาหารพวกมัน หลังจากการฝึกฝนตั้งแต่เช้าจรดเที่ยงซิลเวิร์มเบบี้สามารถกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วและรับจานร่อนภายใน3วินาทีหลังจากที่มันออกจากมือบางครั้งมันก็พลิกตัวได้360องศาในอากาศ ถ้าไม่ใช่เพราะซูฮาวอห้ามไม่ให้ลูกหนอนไหมเข้ามาใกล้เกินไปเจ้าตัวเล็กอาจกระโจนใส่จานร่อนก่อนที่มันจะออกจากมือ Google ซิลเวิร์มเบบี้สะบัดฝุ่นออกจากตัวความสำเร็จอย่างต่อเนื่องทำให้รู้สึกถึงความสำเร็จและความกระตือรือร้นในการฝึกฝนก็เพิ่มขึ้นอีกครั้ง ตรงกันข้ามซูฮาวอเองก็เหนื่อยมากจริงๆ เมื่อลูกหนอนไหมก้าวหน้าเขาก็โยนจานร่อนให้เร็วขึ้นและสูงขึ้น เขาต้องโยนมันหลายร้อยครั้งในเช้าวันเดียวกัน ต่อมาเขาขว้างมันด้วยสุดกำลังของเขา แขนของเขาเจ็บและชามากจนเขารู้สึกว่าเขาคงไม่ห่างไกลจากการมีกล้ามแขนใหญ่เกินไป ไปพักผ่อนกินข้าวกันเถอะซิลเวิร์มเบบี้รู้สึกดูถูกเอสไครเทรนเนอร์เล็กน้อยแต่เมื่อได้ยินเรื่องการกินมันก็ลืมทุกอย่างไปหมดแล้ววิ่งเข้าไปหาเขาอย่างมีความสุขและลูบตัวเองกับกางเกงของเขา ซูฮาวอหยิบผงหยกส่วนหนึ่งออกมาแล้ววางไว้หน้าลูกหนอนไหม ซิลเวิร์มเบบี้เข้ามาและเปิดปากของมันกริ๊งกริ๊ง ตัวไหมทั้งตัวดูเหมือนซูฮาวอยังเอาอาหารกลางวันของตัวเองออกจากกระเป๋าเป้ของเขาด้วย เขาค่อนข้างธรรมดา ขนมปังหนอน2ก้อนและชานม1ขวด เขาเปิดบรรจุภัณฑ์ออกบีบขนมปังขึ้นเล็กน้อยแล้วกัดเข้าไป ลูกหนอนไหมสึดีสึมันมองดูตัวเองแล้วก็ดูขนมปังหนอนที่อยู่ในมือของซูฮาวอและรู้สึกว่าพวกมันดูเหมือนกันเหมือนกันมาก เป็นไปได้ไหมที่สไปร์ที่ไม่เชื่อฟังจะถูกทำเป็นขนมปัง น่ากลัวจังเลยเกรี้ยวกราดโอขีดล่างโอ ซูฮาวอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ซิลเวิร์มเบบี้ทำงานหนักขึ้นในระหว่างการฝึกช่วงบ่าย บางทีมันอาจสัมผัสได้ถึงคุณสมบัติที่ดีของฉัน จุลภาคซูฮาวอพาลูกไหมออกมาในตอนเช้าและกลับมาก่อนอาหารค่ำเป็นเวลา2-3วันติดต่อกัน นอกเหนือจากการฝึกร่างกายขั้นพื้นฐานและการฝึกพลังทางจิตวิญญาณแล้ว การฝึกความคล่องตัวยังเป็นหนึ่งในแผนการฝึกประจำวัน ในแผนของซูฮาวอในระยะแรกพลังการต่อสู้ของทารกตัวไหมในระยะแรกนั้นส่วนใหญ่แสดงให้เห็นผ่านความว่องไวและแรงโจมตี การฝึกความคล่องตัวได้เปลี่ยนจากการขว้างปาจานร่อนไปเป็นการขว้างลูกบอลยางยืด สลับกันไปมาระหว่างการฝึกความแข็งแรงและการฝึกต้านทานการชน ซูฮาวอเลือกวิธีการฝึกที่มีต้นทุนต่ำและมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยชนเข้ากับต้นไม้มันฝึกแรงกระแทกของซิลเวิร์มเบบี้ทำให้ผิวของมันหนาขึ้นและหนักขึ้นในระหว่างการชนกัน และแม้กระทั่งทำให้มันเอาชนะความคิดความกลัวเพื่อก้าวไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตของมันในฐานะหนอนไหม ปัญหาเดียวที่จะเอาชนะได้ก็คือซิลเวิร์มเบบี้ไม่ค่อยเต็มใจ โชคดีที่ยังมีคำแนะนำทางจิตวิทยาที่เป็นเป้าหมายในแผนการเพาะปลูก มันไม่ใช่ว่าซูฮาวอเป็นผู้ฝึกสอนที่โหดเหี้ยม แต่ลูกหนอนไหมก็ต้านทานสิ่งล่อใจได้ไม่ดี ซูฮาวอยังเลือกพืชจิตวิญญาณที่มีราคาค่อนข้างย่อมเยาตามแผนการเพาะปลูกสำหรับทารกตัวใหม่ที่จะดูดซับ นี่คือประโยชน์ของพืชธาตุไม้ ทั้งคู่ช่วยในการปลูกพืชและดูดซับแก่นแท้ของพืช พืชจิตวิญญาณที่เขาเลือกนั้นเหมาะสมที่สุดสำหรับลูกไหมที่จะดูดซับและถูกที่สุด ในวันที่ 8 ขององค์การฝึกซิลเวิร์มเบบี้มีขนาดใหญ่ขึ้นและความคืบหน้าก็ชัดเจนมากแล้ว ในวันนี้เมื่อเขาออกเดินทางในตอนเช้าซูฮาวอได้เปลี่ยนจากการวิ่งเป็นการขี่จักรยานร่วมแล้วซิลเวิร์มเบบี้ซึ่งโตเป็นแมวอ้วนแล้ววิ่งตามมันด้วยขาเล็กๆของมันแอและมันก็สามารถตามเขาทัน พลังงานที่สะสมในร่างกายของมันเพิ่มขึ้นอย่างมากและการควบคุมพลังวิญญาณของมันก็ดีขึ้นหลายระดับเช่นกัน มันสามารถโฟกัสจุดแสงพลังวิญญาณที่พ่นออกมาเป็นเส้นตรงได้แล้ว โดยระยะทางที่ไกลที่สุดคือ 383 เซนติเมตร และระยะเวลาที่ยาวที่สุด 5.4 วินาที แต่พลังวิญญาณที่ส่งออกไปนั้นมีอยู่แล้วหลายเท่าของระดับเริ่มต้น พลังเพียงพอที่จะฉีกกระดาษธรรมดาได้ โดยไม่ได้เรียนรู้ทักษะพิเศษใดๆเลยพลังการต่อสู้ของ Silkworm Baby ยังคงแสดงผ่านความเร็วและความแข็งแกร่งของมัน พลังวิญญาณเป็นตัวแทนขององค์การสะสม อย่างไรก็ตามมันยังได้เรียนรู้วิธีการห่อหุ้มพลังวิญญาณไว้บนร่างกายและใช้กำลังอย่างเต็มที่เพื่อโจมตี มันสามารถทำลายต้นอ่อนเล็กๆที่หนาพอๆกับถ้วยน้ำชาได้โดยตรง นอกจากความพอใจแล้วซูฮาวอยังรู้สึกเสียใจเล็กน้อย เขาเสียใจที่ไม่พบโอกาสที่จะตีลูกหนอนไหม ตอนนี้เขาไม่คู่ควรกับมันแล้ว พลังการต่อสู้ของมันมีค่าประมาณ 1.5 ของตัวเขาเอง ตำแหน่งของเขาตกชั้นอีกครั้ง เขายังรู้สึกว่าตัวเองได้รับผลประโยชน์ย้อนหลังที่แทบจะมองไม่เห็น ไม่ถึงแม้ว่าเขาจะแข็งแรงขึ้นเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะตัวเขาเองออกกำลังกาย เกี่ยวอะไรกับลูกไหม ไม่ไกลนักเจ้าหนอนไหมเดินผ่านป่าอย่างรวดเร็ว สร้างตัว S หรือ 8 อย่างต่อเนื่องมันรักษาความเร็วเต็มที่และบางครั้งมันก็บังเอิญไปชนกับลำต้นของต้นไม้ ร่างกายที่อ่อนนุ่มของมันหดตัวไปทางด้านหน้าก่อนที่จะกระแทกกลับทันที ต้นไม้ก็สั่นใบไม้ก็ร่วงหล่น ซูฮาวอพิงต้นไม้อีกต้นหนึ่งและพลิกหนังสือเรียนคุณธรรมในมือของเขา นักเรียนสไปร์สปริงยังต้องศึกษาความรู้ทางวิชาการและการศึกษาด้านศีลธรรมเป็นวิชาที่สำคัญในหมู่พวกเขา น้ำหนักระหว่างการสอบเข้าวิทยาลัยจะไม่ต่ำกว่าวิชาสไปร์หลักใดๆ เห็นได้ชัดว่าไม่มีสิ่งดังกล่าวก่อนการอพยพ น้ำตาซึมซูฮาวอทำได้เพียงบังคับตัวเองให้จดจ่อและจดจำเนื้อหาของมันทีละคำ ด้านหลังของเลคอีสฮิลริมทะเลสาบ หญิงสาวที่ดูเรียบร้อยสวมชุดกีฬาที่มีผมยาวผูกเป็นหางม้านั่งยองๆริมทะเลสาบออกคำสั่งให้เทพดาของเธอ มันเป็นสไปร์ที่มีความสูงถึงลูกวัว และร่างกายสีฟ้าน้ำทะเลประกอบด้วยลำธารน้ำ ดูเหมือนเด็กหญิงตัวเล็กๆสวมชุดยาวถึงพื้นมันจมอยู่ในทะเลสาบน้ำในทะเลสาบปกคลุมไปครึ่งหนึ่ง สปริงสไปร์น้อยดูดซับน้ำในทะเลสาบบรรจุไว้ในร่างกายของคุณจากนั้นผสมกับพลังวิญญาณลงในลำธารแล้วพ่นออกไป ร่างเล็กๆของมันพองตัวเหมือนบอลลูนหลังจากผ่านไปหลายวินาทีปากของสไปร์สปริงน้อยก็เปิดออกเล็กน้อยทำให้เกิดกระแสน้ำที่หนาเท่ากับ3นิ้วที่ชิดกันและพ่นออกไปอย่างแรง กระแสน้ำสีขาวถูกพ่นออกไปเป็นระยะทางกว่า 20 เมตรกระแทกกับลำต้นของต้นไม้ที่หนาราวกับชามที่เปิดอยู่กระแสน้ำที่โปรยปรายอย่างต่อเนื่องทำให้ต้นไม้สั่นไหวอย่างต่อเนื่องเศษไม้ลอยขึ้นจากลำต้นหยดน้ำกระเซ็นหลังจากผ่านไปหลายวินาทีในที่สุดกระแสน้ำก็สูญเสียพลังกลายเป็นเส้นน้ำและตกลงสู่ผิวทะเลสาบและพื้นดิน มีแอ่งน้ำที่เปียกอยู่ที่ด้านล่างของต้นไม้แล้วและไม้ส่วนใหญ่บนลำต้นของต้นไม้ก็ถูกขูดออกกระแสน้ำที่สาดกระเซ็นนี้แม้จะไม่ใช่ทักษะเฉพาะตัวแต่ก็มีพลังกระทบกระเทือนเบื้องต้นอยู่แล้ว นี่ไงยอดเยี่ยมสไปร์สปริงน้อยวิ่งขึ้นไปบนนกราวกับขอรางวัลเด็กหญิงถือสไปร์สปริงน้อยยกขึ้นแล้วหมุนสองรอบ เธอเกือบจะโยนสไปร์สปริงน้อยออกไป เราจะฝึกอะไรต่อไปดี กูลิงเหยาหยิบสมุดบันทึกออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเธอซึ่งก็คือแผนการฝึกที่ลุงของเธอเตรียมไว้สำหรับ Little Spring Sprite แผนการฝึกอบรมที่จัดทำขึ้นอย่างรอบคอบโดย Sprite Cultivator ที่ผ่านการรับรอง อนุญาตให้กูลิงเหยาเริ่มปลูกฝัง Little Spring Sprite ก่อนที่โรงเรียนจะเริ่มและด้วยวิธีการที่ฉลาดกว่าวิธีที่มาจากโรงเรียนท้ายที่สุดไม่มี Sprite Cultivator ที่ผ่านการรับรองให้ทำแผนการเพาะปลูกส่วนบุคคลที่โรงเรียน สไปร์สปริงน้อยที่ชมเชยกระพือชุดของเธอราวกับคลื่นน้ำผืมทันใดนั้นมันก็มองไปที่ป่าบนบกว่าไงสไปร์สปริงน้อย คุณกำลังพูดว่าดูเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่ที่นั่นเหรอกูลิงเหยารู้สึกประหม่าจะเป็นสัตว์ป่าไม่ได้หรือเธอกับดวงตาสองคู่ของ Little Spring Sprite จ้องไปที่ป่า เสียงกรอบแกรบเสียงกรอบแกรบพุ่มไม้สั่นร่างเล็กๆหรี่ตามองออกมาสไปร์สองคนจ้องตากัน ลูกหนอนไหมโอขีดล่างโอสไปร์สปริงน้อยองศาองศา